สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTA Gamer นะฮะ มา ห่างหายไปหลายวันอีกเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> วันนี้ก็จะมาเปิดแพ็คนะฮะ เลิกงานยามดีนะฮะ เตะ matchday เพิ่งเสร็จนะฮะ เพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆยังไม่ได้รับเหรียญเลยนะผู้ชมมาดู Iconic Moment กันก่อน แมนยูอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะ 2 สัปดาห์ติดนะฮะ คลิปนี้เราก็จะมาเปิด ID ลองนะฮะ นี่เพิ่งเตะ matchday เสร็จสดๆร้อนๆนี่เหรียญยังไม่ได้รับเลย <laughs> มาจะมากดรับนะฮะ เขาว่าทอง matchday มันขลังนะฮะ ถ้าใครเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กดติดตามนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ มาดูกันเลยนะฮะ วันนี้ก็มาในงบ 200 นะฮะ matchday 2ไอ้นี่แหละ 2 อีเวนต์นั่นแหละ <laughs> มาดูสูตรกันวันนี้ เลือกสูตรไหนดีวะ ไปที่ฟอร์รันนะฮะ มา ดูข้อมูลฟอร์รันนะฮะเขาว่าทอง matchday มันขลังนะท่านผู้ชมนะ ฟอร์รัน 2 ครั้งครับ มาดูค่าพลังไปเลยนะ เอา 2 ตัวเดียวแบบง่ายๆ ชิวๆนะฮะ ได้ก็ลงไม่ได้ก็ลงนะฮะ มา 5 วิครับ ไปครับ มาไหมนะ ร้อยทองแรก ถ้ามาแล้วว่ะ <laughs> กำลังจะพูดว่าถ้ามานี่ฮาเลยนะ บอกแล้วว่าทอง matchday สุดจัดนะท่านผู้ชม โอ้โห แขนสั้นใครวะ เฮ้ย แขนสั้นปาร์คจีซอง ใช่ไหม ใช่เลยท่านผู้ชม โอ้โห <laughs> มาอีกแล้วครับ ID ลองนะฮะ โอ้โห ID ลองบวกมาเพิ่มอีก1ตัวนะ ID ที่จะแจก 1,000 ซับนะ ID นี้นะท่านผู้ชมนะ ปาร์คจีซองมาว่ะ เออว่ะ บอกกูทอง matchday บอกเลย ขลังสุดยอดนะฮะ ทอง matchday เนี่ย ไม่ต้องเติมนะมั้ง ขอแคปไว้นะท่านผู้ชมนะ แคปไปอวดเพื่อนกัน โอ้ เรียบร้อยนะฮะ ร้อยทองมาเลย <laughs> ทอง matchday นะฮะ ย้ำนะว่าผมเตะ matchday ยาวๆเลยรัวๆเลยอะ เตะเพื่อที่จะได้ทองที่จะมาเปิดนี่แหละ โอ้โห มา เอาสูตรเดิมไหม เอาสูตรใหม่บ้างฮะ <laughs> ดูบูโน่นะฮะ รอบนี้ ได้ไม่ได้ก็ พอเลยนะ <laughs> ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ทองนี้นะ แต่ถ้าได้นี่ฮากว่าเดิมอีกนะ แบบ ฟุกกว่าเดิมอีกอ่ะ บอกเลย มาดูข้อมูลแบ็คแฮมครับ สูตรมั่วๆนะท่านผู้ชมนะ <laughs> เอาไปทำตามได้นะฮะ ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> แล้วแต่นะฮะ โอ้ทำไมอีกตัวที่2นี่บอกเลยนะไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะท่านผู้ชมนะ ไม่แน่หรอกฮะ ไปครับ มาอีกไหม ก็ไม่มานะสรุป200ทองได้1ตัวโอ้โห <laughs> บอกเลย อย่างหมานบอกเลยแบบเนี้ย นานๆเปิดทีก็ให้ได้อย่างนี้ดีครับโคนามิ ผมไม่ค่อยได้เปิดเลยนะท่านผู้ชมช่วงนี้นะมาแมนยู2แพ็คติดก็ มีหมดทุกตัว เกือบหมดอ่ะขาดอย่างละแพ็คละตัว ทองผมก็มีนะในไอดีหลักแต่ว่า <laughs> ไม่กล้าเปิดนะท่านผู้ชม เก็บไว้ตัวที่ยังไม่มีจริงๆจังๆนะเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนี่เลย ID ลองนะฮะที่จะมาแจกนะดูบวกมาอีกแล้วนะฮะปากีซองนี่เลยโอ้โหตำแหน่งทับกันกับ กิ๊กเลย ไม่เป็นไร ปากีซองเล่นได้หลายตำแหน่งนะฮะตัวนี้บอกเลย <laughs> หน้ายันหลังอ่ะดูดิท่านผู้ชม จะสุดไปไหนนี่ ดูค่าพลังนะฮะค่าพลังก็ ไม่เท่าไหร่นะฮะแต่ว่านี่ stamina นะฮะอึดๆไปเลยฮะ ตัวนี้ box to box นะฮะ เล่นได้หลายตำแหน่งครับมาอัพดูว่าจะ ตันเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ boost แมนยูเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็เยอะอยู่ไปใส่ไป มาดูว่าตันเท่าไหร่นะฮะ ปาร์คจีซองนะฮะ100ทองมาเลยครับผมโอ้โหสุดจัด ผมว่าเป็นที่แพ็คอะแพ็คจะออกง่ายก็ง่ายอะแพ็คจะออกยากก็ยากอะ <laughs> บางทีก็อยู่ที่ การเตะ matchday ก็มีส่วนนะท่านผู้ชมนะเล่นออนไลน์ประมาณนี้นะมีส่วนมากๆเลยแหละผมว่านะ แนะนำนะฮะแนะนำให้ไปเตะ matchday ก่อนนะฮะเล่นออนไลน์ก่อนถ้ามีเวลานะฮะ หรือว่า ถ้าทองไม่เยอะก็ ไปเล่น matchday ก่อนนะฮะแต่ถ้าจะทองเยอะๆก็เปิดไปเลยฮะ <laughs> นี่ครับผมเจอกัน EP หน้านะแบบนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ